อุ้ยปีใหม่แล้วอ่ะบีมีของขวัญอะไรให้เขาอ่ะ
อะไร มึงก็เอาทุกเทศกาลเลยนะของขวัญเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นแก่ของเห็นแก่กินขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ไม่นี่ บีเห็นว่าเขาคบกับบีเขาจะเห็นแก่กินขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ก็ใช่ดิ ทุกวันนี้บีอ่ะแม่งกินอย่างเดียวอ้วนเป็นหมูแล้วเนี่ย
โหเขาไม่ใช่คนอย่างนั้นปะวะเรื่องกินเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกของคนเรามันคบกันที่ใจ บีร่างกายเขาจะช็อก
เฮ้ยบีเป็นไรวะเฮ้ยบีเป็นไร
อยากกินช็อกโกแลตอยากกินช็อกโกแลตขอหน่อยนะวันนี้ไม่ไหวแล้ว เอาอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้สองค่ะ นี่อร่อย ขอบคุณค่ะ เฮ้ยบีก็อร่อยเลยอ่ะดูดิ layer เขาอ่ะ
ขอดูโทรศัพท์นะ
เฮ้ยหมีแป๊บนึงลืมลงงาน <laughs> ลูกค้าตามแล้วเนี่ยเห็นไหมไลน์มายิกยิกยิกเลย
ลงงานอะไรตอนนี้ทำไมเขาไม่รู้ และทำไมรายงานเด้งมาแล้วต้องคว่ำหน้าโทรศัพท์
อ๋อไม่มีอะไรนี่บีช็อกโกแลตอร่อยมากเลยนี่บีลองกินนะ หุยอันนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะเขาทำดีมากเลยนะบีดูดิสอดไส้ครีมอัลมอนด์ด้วยข้างบนเคลือบช็อกโกแลตอัลมอนด์อีกอะบีอร่อยนะกินเลย
บีไม่ตลกอย่าเปลี่ยนเรื่องขอดูมือถือหน่อย
เฮ้ยบี นี่เห็นไหมนี่มันช็อกโกแลตโกดิว่าเลยนะนี่ช็อกโกแลตโคตรพรีเมียมอันดับหนึ่งของโลกจากเบลเยียมอันดับหนึ่งของโลกจากเบลเยียมเลยนะไม่ลองกินหน่อยหรอนี่มันเล่นอะไรตอนนี้อ่ะกินนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยหูยดูแต่ละก้อนเขาสิปั้นมากับมือส่งตรงมาจากเบลเยียมเลยนะเนี่ยโคตรใส่ใจเลยที่สำคัญ <laughs> อิ่มใจได้กินของดี ไอโซอ่ะเอาไหมเนี่ยชิมหน่อยดิโหยไม่เอาใช่ไหมงั้นให้ใจไปเลยจ้า
ตลกปะ อย่ามาทำเซียนเนียนเปลี่ยนเรื่องมีคนคุยใช่ปะ ใช่ดิดังนะนี่เอาใหญ่เลยฮะเอาไงว่าไงถ้าจะไปก็เคลียร์กันเลยเอาไง
นี่เครียดหรือหิว โอ้ยมาคุยอะไรกันนี่ก็อยู่ด้วยกันตลอดเวจะเอาอะไรที่ไหนขนาดคุยกับแม่ยังมีเวลาเลยเหนื่อยนะเว้ยการมีกิ๊กอ่ะนี่มันยุคไหนแล้วการมีกิ๊กมันไม่ได้เท่แต่มันดูเท่เลยไม่ทำมันไม่ใช่สไตล์สมัยนี้มันต้องอวดหลัวอวดเมียกันใครมีรักเดียวใจเดียวแม่งโคตรเท่ไม่ชอบวุ่นวายลำใหญ่แล้วรู้ปะแม่งการมีกิ๊กอ่ะเปลืองตังค์ชิบหายแทนที่ค่าใช้จ่ายจะคูณ1แม่งเป็นคูณ3ต้องโกหกหลบหลีกคิดอยู่ตลอดว่ากูจะตอบยังไงให้ตรงกันอดีตปัจจุบันอนาคตหมดเวลาคิดงานกันพอดีเปลืองสมองส่วน cerebellum มากเรื่องกิ๊กอ่ะไม่ต้องพูดถึง
มันคือสมองส่วนไหนของมึงวะ
ไม่รู้ว่ะกูมั่วสักส่วนนี่แหละไม่ต้องคิดมากคนเรารักกันมีอะไรไว้ใจให้เกียรติเชื่อใจนี่เชื่อใจป่ะกิ๊กเก๊กไม่มีลำไยไม่ใช่ไลฟ์สไตล์กู
อ๋อ นี่ต้องเล่นใหญ่โวยวายตัดพ้อกูรู้นะเว้ยนิสัยผู้หญิงอย่างพวกมึงอะแม่งชอบเบี่ยงเบนความผิดด้วยการโวยวายสุดท้ายอะพวกผู้ชายอย่างกูก็ผิดแม่งเอ้ยถ้าจะให้ไว้ใจอะทำอะไรให้เชื่อใจหรือยังถ้าจะให้ไว้ใจอะทำอะไรให้เชื่อใจหรือยังเอามือถือมานี่
กูช้อปปิ้งออนไลน์ พอใจยังสั่งกระเป๋าเป็นแสนนาฬิกาเกือบล้านยังจะให้กูกล้าบอกมึงไหมห่วยนี่สิกูกล้าบอกมึงติกูนำได้จากของกับตัว
เอาอีกแล้วมึงด่ากูเป็นภาษาอีสานอีกแล้วมึงคิดว่ากูฟังไม่ออกไง ได้ มึงปล้นเงินกู
โอ้ยยืมก่อนไม่ได้เหรอทำเป็นหวงแค่เนี้ยถึงล้านหรอกแสนเดียวเอง พี่คะ เอา soft serve twist หนึ่งคน เฮ้ยหมีมีแบบกล่องของขวัญด้วยอ่ะ น่ารักมาก อยากได้อ่ะ เดี๋ยวเอาไปฝากเจ๊กบดีกว่า เฮ้ย แต่ว่ารอบนี้ยืมก่อนนะ ยังไม่ได้กดตังค์เลย <laughs> ดูดิ
ได้ดิแต่รอบเนี้ยคิดดอกเบี้ยเป็นดอกนะ วันละ2-3 ดอก